สวัสดีนะครับ วันนี้แสนเชิงสองหมัดครับ ขอเสนอวิเคราะห์ก่อนเกมครับคู่ระหว่างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับ จะพบกับชินกิตอัลลาซอฟ มาเปรียบเทียบลักษณะกายภาพนะครับ บอลนี่อายุ 32 ปีนะครับ แก่กว่า 3 ปีครับ ชินกิต 29 ปีครับส่วนสูง 177 เซนครับบอลชินกิต 180 ช่วงชกเราได้เปรียบเซนหนึ่งนะครับ แม้ส่วนสูงจะเสียเปรียบ 3 เซนครับสถิติการชกใน ONE นะครับ บอลชกมา 3 ครั้งชนะ 3 ครั้งรวดเลยครับ ส่วนชินกิตชกมา 4 ครั้งชนะ 3 แพ้ 1 ครับ ก็วันที่ 1 ตุลานี้นะครับ ฝากแฟนหมัดแฟนมวยชาวไทยครับ ให้กำลังใจเชียร์ซุปเปอร์บอนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูฟอร์มการชกของชินกิตกันได้เลยครับ มาดูกันครับ นี่เป็นไฟต์ล่าสุดนะครับที่ชินกิตเอาชนะสิทธิชัยครับ แล้วก็คว้าแชมป์เวิลด์กรังปรีซ์นะครับ ของ ONE Championship ในรุ่น 70 กิโลกรัมครับ
In this first minute.
มาครับชินกิตฝั่งแดงนวมสีแดงนะครับ สิทธิชัยสีน้ำเงินนะครับ โดนเตะขวาไปครับถีบยันไว้ครับ ลิงชินกิตครับ เตะขามาเจอหมัดคืนไปครับ มีแข้งมีเข่าดักด้วยนะครับ เตะขาไปครับชินกิต ใช้เตะซ้ายมาเตะซ้ายคืนไปครับ เตะขวาไปครับ ชินกิต เตะขาล่างไปชินกิต เตะขาเตะสูงไปครับ เตะขาไปครับชินกิต นี่ครับ หลอกจะต่อยหมัดแต่เข้าไปกอดคอตีเข่านะครับ เตะไปครับชินกิต
Do, but
โดนเข่าของสิทธิชัยแบบนี้ครับ โดนหมัดอัปเปอร์คัทครับสิทธิชัยย่อเล็กน้อยครับ เตะจระเข้ฟาดหางแล้วมีหมัดเหวี่ยงอีกครับ เตะซ้ายมาครับ โดนหักเหลี่ยมครับนี่ครับมีเหลี่ยมด้วยนะครับ ชินกิตไม่ธรรมดาครับ เตะขวาต่อยขวาไปครับ เคยชนะโบวี่สออุดมสอนมาด้วยนะครับ นี่ครับกระโดดเตะขวาต่อยขวาไปครับ
Been able to go
แล้วก็ชนะสืบสาครสอกินมีไซโยกนะครับนะโจณัฐวุฒินะครับนักมวยไทยที่ชนะมาไม่ธรรมดาเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่มีความว่องไวครับออกอาวุธได้รวดเร็วครับ แล้วก็มีหมัดที่หนักหน่วงครับหมัดตัดลำตัวต่อยหน้านะครับ แล้วมีเข่าด้วยนะครับ เนี่ยครับต่อยตัดลำตัวไปอีกแล้วครับแลกกับแข้งครับ แก้ลูกนี้มาครับ เตะไปครับ
2 rounds, just like the
เคยเตะก้านคอไซโยกโดนนับมาแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ตุดไปแล้วก็มีหมัดเหวี่ยงครับ เตะขาไปครับ ดูภาพช้านะครับนี่ครับเขาเตรียมหมัดมาพร้อมแลกกับแข้งเลยครับหรือจังหวะที่คู่ชกเตะนะครับเขาก็เก่งหมัดต่อยลำตัวเลยครับทำหลายรอบแล้วครับไฟต์นี้ครับมาเจอกับแซมมี่ครับแซมมี่นี่เคยเอาชนะยอดแสนไกลมานะครับ แทงเข่านี่ครับเตะก้านคอแซมมี่เข้าไปครับ แล้วก็ตามมาขย้ำมาหมัดมาเป็นชุดแล้วก็เตะสูงกระโดดต่อยเข้าไปอีก ตัดลำตัวล่างสลับบนมาเป็นพายุหมัดเลยครับเตะเข้าไปอีกครับต่อยตัดลำตัวไปครับไหวหรือไม่ครับนี่ครับโดนตัดลำตัวซ้ายดอกนี้นะครับคอสั้นๆเข้าท้องน้อยครับเรียบร้อยเลยครับ มาดูนะครับ จังหวะนี้นี่ครับเตะเข้าปลายคางเตะเข้าหน้านะครับก้านคอครับเผลอแป๊บเดียวตีนเขาไวมากนะครับ ก็ตามมาซ้ำครับปุงปังซ้ายขวาครับ เตะไปครับแต่หมัดที่ลงนี่หมัดตัดลำตัวนะครับจับตาดูให้ดีๆครับ จังหวะนี้ครับตึมซ้ายดอกนี้ครับจุกเลยครับ โดนเข้าท้องน้อยนะครับขอซ้ายสั้นๆไฟนี้ครับมาเจอกับไซโยกนะครับไซโยกพุ่มพันม่วงเข่ามาเป็นชุดเลยครับแล้วก็หมัดตามมาอีกครับหมัดไปอีกครับไซโยก แทงเข่าไปอีกครับ ยังไงครับหมัดมาแล้วตัดลำตัวไปอีกไซโยกนี่เอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะครับ โดนมาเป็นพายุเลยครับเขาไวครับนี่ครับหมัดไปครับเตะก้านคอไซโยกลงไปได้ไงครับนี่ครับ เป็นไงล่ะครับตีนไวไหมล่ะครับ ไม่ธรรมดานะครับซุปเปอร์บอนจะประมาทไม่ได้ครับ ขยับเดินต่อครับชินกิตเตะขวาไปครับ ขยับเบียดเข้าไปครับชินกิต หมัดขวาหมัดซ้ายไปครับถีบยันไว้ชินกิต เดินมาเข่านี่ครับเข่าแทบถึงปลายคางหักเหลี่ยมด้วยครับมีเหลี่ยมอาวุธค่อนข้างไวมาดูฟอร์มเกมการชกนะครับของทางฝั่งเราบ้างครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินดักขวาและดันออกไปเตะซ้ายหน้าไปซุปเปอร์บอนดักแทงขวาไปครับ
นี่ครับ มาดูเลย บอล ไป ขวาไปไฟนี้
ไฟนี้เจอกับมารัต
ขาไป
นะครับมารัตกิกอเลียนเมื่อ4 ปีที่แล้วครับเคยฝากแค้นให้ซุปเปอร์บอนโดยการชนะน็อกซุปเปอร์บอนมานะครับ
แกลูก แพ้หมัด ไป ไป
แล้วหลังจากนั้นซุปเปอร์บอนก็ไม่แพ้ใครอีกเลยครับ
ครับ นี่ครับเข้า
จนมาไฟนี้ครับ
เน้นๆนะ
ป้องกันแชมป์ไฟแรกครับ วนออกมาสวยครับซุปเปอร์บอนถีบยันไว้
เกมเลยนะครับ พยายามจะต่อย
วันนั้นซุปเปอร์บอนแก้เกมมาดีมากนะครับมีหมัดแยบรบกวนกับลูกถีบนะครับสกัดตลอดครับ
ถีบยันไว้ ต่อยหมัด
หมัดของมารัตที่ว่าหนักๆทำอะไรซุปเปอร์บอนไม่ได้ครับไฟนั้นเตะซ้ายหน้าไปถีบยันไว้ซุปเปอร์บอน
ไว้ ไม่เข้าเป้า ยันไว้ซุปเปอร์บอล
ยังไงครับเตะซ้ายหน้าไปอีกครับ
ก็ ขา ยัดเข้าในต่อย
ดักแทงไปอีกครับซุปเปอร์บอนสวยครับ
นะครับ
เตะซ้ายหน้าไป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 ครับ
ซุปเปอร์บอล ซ้าย เลยนะครับ เตะ
ซ้ายหน้ายาวๆแยบไปเตะซ้ายหน้าไปอีก
นี่ครับวิ่ง
เตะขวาหลังครับนี่ครับหลุดครับจังหวะนี้สี่เหลี่ยมลูกกำนันเลยนะครับ
ไม่ จับ ซ้ายไปซุปเปอร์บอลแยบไป
เตะซ้ายหน้าไป
ซ้ายไปให้เข้าเป้า
เตะซ้ายหน้าไปอีกครับ
นี่
ดักแทงครับสวยครับจังหวะนี้แล้วก็ถีบออกไปครับ
นะครับ นะครับดอกนี้ถีบ
ถีบยันออกไปถีบยันออกไปเตะซ้ายหน้าไปครับซุปเปอร์บอน
นะครับตาดีนะครับไฟนี้ถีบยันไว้ซุปเปอร์บอลนี่
ดักแทงขวาแล้วดันออกไปเขาก็ทำงานได้ดีครับเนี่ยเบิ้ลไป2ทีที่ท่อนแขนครับ
ครับอัปเปอร์คัตไปที่ เตะไปที่ต้นแขนถีบยันไว้ซุปเปอร์บอลซ้ายแล้วก็แทงถีบ
เตะ ทำให้หมัดหนักๆนี่กลายเป็นหนักหมัดเลยนะครับดักแทงขวาเตะซ้ายไปซุปเปอร์บอนตัดลำตัว
จังหวะ ตัวไปแล้วก็ผลักออกไปข้าง
ก็แทงขวาแทงซ้ายแล้วดันออกไปแทงขวา
เข้า นะครับ
เตะขวาไปซุปเปอร์บอนจังหวะที่ก้าวไปแทงทำได้ดีมากนะครับยกซ้ายและแทงขวามาดูไฟนี้กันครับไฟถัดมาไฟที่เป็นแชมป์ครับเจอกับคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานั้นครับเปโตรเซียมเตะขาเปโตรเซียมไปเตะลำตัวแทงขวาซุปเปอร์บอนเตะขาไปครับซุปเปอร์บอนเข่าแล้วแข้งมาอีกครับซุปเปอร์บอนกระชากมาหมัดขวาไป สวยครับแทงขวาดอกนี้เตะขวาไปที่ท่อนแขนถีบยันไว้ซุปเปอร์บอนถีบเท้าหลังตัดล่างไม่ลงครับรอดูจังหวะนี้ดีๆครับพอตัดล่างไม่ลงแล้วเกิดอะไรขึ้น มาดูนะครับเปโตรเซียนขยับเบียดเข้าไปหมัดขวาเจอแข้งไป2แข้งแข้งที่3เบิร์นไปครับเต็มกรามเลยครับเรียบร้อยครับซุปเปอร์บอนเบิร์น2แข้งแข้งที่3ขึ้นก้านคอนะครับ มาดูไฟต์ถัดมาครับซุปเปอร์บอนจะเจอคู่ชกของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ เคยชนะบัวขาวชนะแตกบัวขาวบัญชาเมฆมาครับขออภัยแทงขวาไปซุปเปอร์บอนถีบไปเตะขวาไปเตะขวาไปอีกทีครับแข้งขวายาวไป3ทีครับ4ทีครับเตะไปที่ท่อนแขนเตะไป5ทีครับ6ทีครับขวายาวดักแทงขวาไปซุปเปอร์บอน
对，但是还是
เตะขวายาวไป
对，在
กระโดดเตะขวาไปเตะขวาเบิ้ลไปเบิ้ลไปแข้งที่3เต็มปากเหมือนเดิมครับ2แข้งเบิ้ลไปที่ท่อนแขนครับ แข้งที่3โดนปากนะครับไม่ลุกเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นการเตะก้านคอที่สวยงามครับของซุปเปอร์บอน บัญชาเมฆหรือซุปเปอร์บอนสิกมาวินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ